นปชต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม
มาเถิดมาสิพี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน มาเถิดมาสิพี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน คนออกจากบ้านรวมพลังเสื้อแดง เดินทางไกล ไปด้วยกัน
พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมคนไทย พร้อมก้าวไป สู้ศึกอย่างคึกคะนอง สู้ศึกอย่างคึก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เดินทางไกลไปด้วยกันกับวีรการค่ะ กับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ MVTV ห้า แห่งนี้ค่ะ และสำหรับเส้นทางในการก้าวสู่ประชาธิปไตยของคุณผู้ชมนั้นจะไม่เดียวดายอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเราพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณผู้ชมตลอดทั้งเส้นทางค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นทางรายการได้ทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะทาง เอ็ม เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่หกสี่ สองสามหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ทุกๆความคิดเห็นนะคะ เรายินดีที่จะนำไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็อาจจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่ท่านส่งเมสเซจหรือว่าส่ง เอ็ม เอ็ม เอส มาด้วยนะคะและวันนี้ค่ะวิทยากรประจำรายการของเราก็พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ ต้อนรับนะคะวิทยากรค่ะ คุณอาคมสุวรรณนพค่ะ คุณอาคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กันสองคน
<laughs>
เนื่องจากว่าคุณวีรการติดภารกิจสำคัญฉุกเฉินนะคะ
วันนี้ วันนี้เหลือวิทยากรอยู่ผมคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็เรียกว่า เอาทั้ง จะครบยกหรือเปล่ายังไม่รู้นะ นี่วันนี้มี เรื่องอะไรที่น่าสนใจมั่งฮะ
ก็เริ่มเรื่องแรกนะคะ เป็นคดี เก้าสิบเอ็ด ศพค่ะ ที่ทาง ดีเอส
อ่า
ไอ นะคะ ได้มีการเชิญนายสุเทพเทือกสุบรรณค่ะ ที่จะมาให้คำให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยที่ใช้เวลาในการสอบปากคำเนี่ย สี่ ชั่วโมงเต็มๆเลย แล้วก็ยังยืนยันเช่นเดิมนะคะ ด้านคุณสุเทพว่าไม่เคยสั่งใช้ ใช้กำลังหรือว่าอำนาจของในการทำงานครั้งนี้ แต่ว่าเป็นการให้การรักษาความสงบด้วยการปฏิบัติตามหลักสากลนะคะ จากเบาไม่ไปหาหนัก แล้วก็เชื่อว่าเป็นการกระทำของชายชุดดำที่ทำให้เกิดคดี เก้าสิบเอ็ด ศพขึ้นมา ค่ะ
มันก็ ท่องคาถาเดิมนั่นแหละท่องอยู่อย่างนั้นตั้งแต่นานแล้วแต่ว่า เรื่องนี้นะครับ มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลกแล้วก็ เเป็นการเกิดขึ้นกลางวันด้วยไม่ไม่ใช่กลางคืนนะคนเขาก็เห็นกันทั้งนั้นแหละ เเขาเขาเห็นกันอย่างไรถึงว่าทางฝ่ายนายสุเทพ นายพิสิทธิ์ซึ่งเป็น นายสุเทพก็เป็นผู้อำนวยการสอช นายพิสิทธิ์นายกรัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งนายสุเทพ นายสุเทพในฐานะผู้อำนวยการสอชมีอำนาจสั่งให้ทหารออก ไปล้อมประชาชนได้อะไรอย่างเนี้ยนะไปขอเคลียร์พื้นที่ไปขออะไร <coughs> พูดง่ายว่า เข้าไปปราบประชาชนน่ะ จะมาแก้ตัวอย่างไรก็ตามว่า ชายชุดดำ มันก็ต้องอธิบายต่อว่าถ้าคุณไม่สั่งทหารออกไปเนี่ย เขาชุมนุมอยู่มาเป็นเดือนกันแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีใครยิงใครตาย นะฮะ
ค่ะ
เขาชุมนุมไปอีกก็เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแล้วบอกว่า จากหลักตามหลักสากลจากเบาไปหาหนักคุณไม่ได้ทำเบาเลยคือว่าเปิดฉากถึงคุณก็หนักเลย อันนี้คนก็เห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลก คือเรื่องนี้ นายสุเทพจะมาแก้ตัวอย่างนี้ก็ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เพราะแกแก้ตัวมาอย่างนี้ตลอด
ค่ะ
ที่แกพูดชายชุดดำก็ปรากฏว่าก็ก็ไม่มีหลักฐานเรื่องชายชุดดำนั้นเพราะในฐานะที่แกเป็นรัฐบาลในขณะนั้นนี่นะ ถ้าหากว่าอ้างสิ่งไรคุณควรจะจับสิ่งนั้นไว้ในมือสามารถเอามายืนยันได้ ถ้าเรื่องขึ้นสู่ศาลเนี่ย ผมสงสัยเพราะพออ้างว่าชายชุดดำเนี่ย ถ้าศาลถามว่าไหนชายชุดดำอยู่ตรงไหนนี่
ค่ะ
คุณจะเอาอะไรมาให้ดู
อืม
คือเอามาอ้างกลบเกลื่อนอยู่ขนาดนี้ได้แต่ว่า ในความเป็นจริงนะผมว่า ถ้าหากว่าเรื่องอย่างนี้ได้มีโอกาสขึ้นสู่ศาลนะครับ แล้วก็ความจริงก็จะได้ปรากฏขึ้นแต่ทีนี้ผมมีความรู้สึกว่า <coughs> แม้ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะได้รับชัยชนะมาในการเลือกตั้งเป็นจนเป็นรัฐบาลแล้วแต่ว่า รู้สึกว่าช้ามากเรื่องการ ดำเนินการเรื่องนี้ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่า ทางรัฐบาลเนี่ย ก็ คือไม่รู้จะเรียกเมินเฉยหรือเรียกอะไรก็ตามนะคือ คือใช้แค่ว่ามี คอปอยู่แล้วก็ทำต่อไป รัฐบาล คณะนี้ก็ไม่ได้ตั้งกรรมการชุดใหม่หรืออะไรขึ้นมาเพื่อสอบสวน การเสียชีวิตของประชาชนในคราวที่แล้วเลยนะไม่ได้ตั้งขึ้นใหม่เลยนะ
ค่ะ
คือ คือหมายความว่าที่สอบสวนไปแล้วก็สอบสวนต่อไปเรื่อยๆคือเหมือนกับว่า ไม่กระตือรือร้นหรือไม่เอาใจใส่ผมผมมีความรู้สึกว่าเรื่องเดินไปช้ามากนะ นานๆจะมีข่าวว่า พาคน เนี่ยเอานายสุเทพมาสอบสวนทีหนึ่งซึ่งสอบสวนสี่ชั่วโมงก็คณะสอบสวนก็ปปชปปชก็ เป็นพวกเดิมๆคณะคณะที่เขา อุ้มกันอยู่นะเออแล้วก็มาสอบกันผมก็ไม่รู้ไปนั่งสี่ชั่วโมงนี่สี่ชั่วโมงนี่สอบหรือว่าช่วยกันอธิบายทางหนีทีไล่หรือยังไงอันนี้ก็ยังน่าสงสัยอีกไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่น่าสงสัย
ค่ะ ค่ะ
คือ ผมจะบอกให้นะครับไอ้เรื่องการ เรื่องคดีเก้าสิบเอ็ดศพเนี่ยไม่ใช่เก้าสิบเอ็ดแล้วตอนหลังเห็นได้ข่าวตั้งเก้าสิบแปดแล้วนี่
อืม
แล้วก็บาดเจ็บรวม สองพัน นี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าฝ่ายประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ ไม่ว่าฝ่ายมีอำนาจคุณจะทำอย่างไรเรื่องนี้ไม่มีทางจบนะครับ คือผมยังไม่เคยเห็นว่า ไอ้รัฐบาล ที่ปราบปรามประชาชนประเทศไหนแล้วปราบเสร็จแล้วก็อยู่ลอยนวลไปเรื่อยๆมันไม่มีหรอกครับ มัน มันไม่จบแบบง่ายๆอย่างนั้น เพราะเดี๋ยวนี้นะ พอมี สิ่งที่เรียกปลองดองเข้ามาแทนเนี่ย ก็ปรากฏว่ามี พี่น้องประชาชนก็หลายคนก็เป็นกังวลใจบอกเอ้ปลองดองยังไงก็ผม ลูกผมถูกยิงตายลูกผมถูกฆ่า อันนี้ผมต้อง ช่วยออกความเห็นหน่อยนะว่าปลองดองกับปลองได้แต่ความเป็นธรรมมันต้องมี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปลองดองแล้วก็ อำอำกันไปแล้วก็เจ้าไม่ใช่ไม่ใช่เจ้านะครับในโลกนี้นะฮะที่เขาปลองดองปลองดองกันทั้งหลายเนี่ยเขาต้องได้รับความเป็นธรรมกันทั้งนั้น คือปลองดองนี่มันมีทั้งความเป็นธรรม มีทั้งลงโทษ มีทั้งให้อภัย
ค่ะ
มันมันต้องรวมๆกันไปนะ แต่ว่ามันจะจัดการกันอย่างไรอันนั้นก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง คือคนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ทีนี้อย่างอย่างกรณีว่า พันตำรวจโททักษิณเนี่ย ก็แกไม่ได้ผิดนี่แล้วแล้วแกถูกดำเนินคดีไอ้อย่างเนี้ยมันก็ จะเรียกว่ายุติธรรมได้ไงใช่ไหมแกไม่ได้ผิดแกถูกดำเนินคดีเออ คือถ้าคนผิดนี่อย่างกรณีการให้ทหารออกมาพร้อมอาวุธ ยิงประชาชนตายกลางเมืองนี่อันนั้นผิดแน่ๆ
ค่ะ
คุณจะอ้างยังไงมันก็ผิดแน่ๆคุณแค่ล้อมไว้เฉยๆแค่ใช้ของเบาเนี่ยนะใช้แก๊สน้ำตาหรือใช้กระบองเข้าไปติดฉีดน้ำเข้าใส่หรืออะไรเนี่ยประชาชนก็แตกตื่นแล้วแต่นี่รัฐบาลนายสุเทพนายประสิทธิ์ไม่เคยทำของพันนั้นนะครับเรื่องฉีดน้ำไม่เคยฉีดนะอ้าวที่ว่าจากหนักไปหาเบามันต้องมีนั่นด้วยนะถ้าตามหลักสากลเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากโรยแก๊สน้ำตาแล้วนะ เขาต้องมีฉีดน้ำมันต้องมีมีหลายอย่างทำเบาๆอ่ะชนิดที่ว่าทำแล้วถือว่าประชาชนก็ไม่เป็นอะไรไม่ถึงกับตายแต่นี่เปิดฉากถึงก็ล้อมยิงเลย
ค่ะ มีรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยนะคะเราไปฟังดูหน่อยไหมคะนายสุเทพนะคะได้อ้างค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติการกับผู้ชุมนุมและไม่มีครั้งใดเลยที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมการเสียชีวิตของผู้ชุมนุมนั้นแบ่งออกเป็นสามช่วงเวลาด้วยกันก็คือช่วงแรกเมื่อวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมีผู้เสียชีวิตจากการกระทำของผู้ก่อการร้ายชุดดำที่เอาอาวุธสงครามทั้งปืน
อาวุธครบมือ อ้าวว่าไง
เอ็ม สิบหก ปืนอาก้าปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และระเบิดแบบขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด ทำร้ายเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้บริสุทธิ์ตามภาพวิดีโอที่ได้มอบเอาไว้ให้กับปปช.จนมีผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบหก คน และบาดเจ็บกว่า แปดร้อย คน ช่วงที่สองเนี่ยมีการเสียชีวิตมากก็คือในวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตั้งเอ่อขออภัยค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ได้ตั้งด่านสกัดกั้นที่ปทุมวันถนนพระรามสี่ เพลินจิต แยกวิทยุและราชปารภเพื่อไม่ให้มีการขนคนชุมนุมเพิ่มขึ้นในพื้นที่ราชประสงค์เพราะว่าต้องการให้เลิกชุมนุมเองโดยไม่ให้เข้ามาในเวทีราชประสงค์นะคะนี่ก็คือรายละเอียดที่คุณสุเทพได้ให้เอาไว้
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นการโกหกมุดเท็จของนายสุเทพอ่ะคือถมน้ำลายรถฟ้าเขาเรียกว่า คือคุณมาพูดได้หรือว่า ใช้ความระมัดระวังการปฏิบัติการกับผู้ชุมนุมและไม่มีครั้งเลยสั่งการเจ้าที่สลายการชุมนุม คุณไม่ใช่ สั่งให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมแต่คุณบอกว่าขอพื้นที่คืน นี่แหละภาษาศรีธนญชัยครับ คือ ขอพื้นที่คืน แล้วก็พอมาราชประสงค์ก็บอกกระชับพื้นที่
ค่ะ
เออ ก็สั่งอย่างนั้นผมก็กระชับแล้วนี่แล้วถือปืนมากระชับนะ แล้วมาบอกว่า มีชุดดำ ก็ก็ถามกันอยู่สังคมก็ถามกันอยู่ว่าไหนชุดดำอยู่ตรงไหน คุณเอามาได้สักคนไหม แล้วคุณบอกคุณตั้งด่านรอบไปหมดแล้วนี่และชุดดำมันมาโจมตีไอ้ชุดดำนั้นมันยกกำลังมาทั้งเท่าไหร่เออ คุณตั้งด่านรอบอย่าลืมว่าใช้เงินหมดไปตั้งเท่าไหร่ก็หกพันล้านนะหกพันล้านนะ
ค่ะ
ในการในการล้อมปราบประชาชนเดือนเมษาและก็ พฤษภาที่กรณีราชประสงค์เนี่ย หมดหกพันล้านใช้กำลังทหารเนี่ยไปตั้งหลายหมื่นนะอ้าว และถามที่ชุดดำมันแหกด่านมาได้ตรงไหนเออ คือคือไอ้โกหกมดเท็จอย่างนี้มันความถนัดของเขาอยู่แล้วโกหกใส่ความคนอื่น แต่ว่าเรื่องนี้นะครับมันโกหกได้อยู่หรอกในยามที่เรื่องมันยังไม่ถึงศาล ผมจะ <coughs> อธิบายตัวอย่างอะไรให้ฟังสักอย่างหนึ่งเรื่อง เรื่องไอ้ผู้ปกครองประเทศที่เป็นเผด็จการ แล้วก็ ใส่คล้ายใส่ประชาชนอยู่เนี่ยนะ คือผมจะยกตัวอย่างเกาหลีใต้นะเกาหลีนี่แหละ เกาหลีเมื่อก่อนเนี่ยนะ คือ หลังสงครามโลกเป็นต้นมาเนี่ยเขาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยเกาหลีสาธารณรัฐเกาหลี มีประธานาธิบดีแต่ว่าประธานาธิบดีที่ปกครอง เรียกว่าได้รับการเกื้อหนุนมาจากสหรัฐอเมริกานะฮะ แล้วก็สลับกับการรัฐประหารอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีบางครั้งก็เลือกตั้งเลือกตั้งไปได้พรรครัฐประหารอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็จนมาถึง เมื่อนาย นายพลนะเป็นนายพลเป็นนายพลชุนดูฮวนเนี่ยเมื่อ เมื่อปี สองสามเนี่ยนะ ปีสองสามเนี่ย นายพลชุนดูฮวนเนี่ย เป็นทหารทำรัฐประหารยึดอำนาจนะ ยึดอำนาจแล้วประชาชนต่อต้านต่อต้านมากแกก็ ทำการปราบปรามแกก็ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายไปอะไรอย่างนี้แหละ
ค่ะ
นี่ คุณขวัญจำดีนะปีสองสามนะชุนดู
สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
เออ สามสิบมาแล้วล่ะ
ค่ะ
ส่งทหารนับเป็นหมื่นนะเข้าปิดล้อมประชาชนนะปิดล้อม ที่เมืองกวางจูเขาบอกประชาชนที่เมืองนั้นได้ต่อสู้นะเจ็ดวัน
อืม
ทหารตั้งเป็นเป็นแสนน่ะเข้าไปปิดล้อม
ค่ะ
ฆ่าคนตายไปก็เป็นร้อยนะ คุณนึกดูนะปีสองสามทีนี้ก็เกาหลีเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มีการเลือกตั้ง นายพลชุนดูฮวนเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ปีสองสาม มาจนกระทั่ง ถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะ นั่นในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ปราบปรามประชาชนได้ฆ่าประชาชนมาเยอะแล้วนะ
ค่ะ
แต่เขาเป็นประธานาธิบดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลือกตั้งนะสี่ปีเลือกตั้งทีเขาก็ได้ทุกทีเขาโกงเอา แล้วพอ ต่อมานะ จากปีสามสิบเอ็ดนี่ คู่ขาของเขาซึ่งเป็นนายทหารใหญ่เหมือนกันจอมเผด็จการเหมือนกัน เลือกเป็นประธานาธิบดีเหมือนกันเลือกตั้งนะชนะเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ครองอำนาจต่อมาอีกสองสมัยนะจนถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณจำได้นะสองสามถึงสองพันห้าร้อยสามสิบหกมันตั้งรวมแล้วสิบหกปี
ค่ะ
ที่พวกเผด็จการมันครองมามันปราบปรามประชาชนเข่นฆ่าประชาชนใส่ร้ายป้ายสีประชาชนว่ามีผู้ก่อการร้ายอย่างนู้นแล้วแต่จะว่านะ นักศึกษาปัญญาชนในเกาหลีนี่เขาต่อสู้กันมากมายนะเขาถูกจับขังคุกเขาถูกในประเทศเขาถูกอะไรต่างๆเต็มไปหมด แต่พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยมีการเลือกตั้งใหม่ ได้ประธานาธิบดีเป็นพลเรือน ชื่อว่าคิมยังซัมนะ พอแกได้เป็นประธานาธิบดีแกได้ประกาศนโยบายปฏิรูปการเมืองและก็ปราบคอร์รัปชัน และนำคดียึดอำนาจเมื่อตอนปีสองสามนั่นแหละ
อ
ขึ้นืสู่ศาล
ม
ปรากฏว่า คิดดูที่เวลาตั้งสิบหกปีนะมัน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  มันขนาดไหนเผด็จการครองอยู่ฆ่าคนไปเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอตอนถึงปีสามเจ็ดเนี่ย นำคดีขึ้นสู่ศาลได้ และถึงปีสามสิบเก้าเนี่ยศาลประจำกรุงโซลลงโทษประหารชีวิตนายชุนดูฮวน
อืม
หน้าเผด็จการลอยนวลอยู่ตั้งนานนะฮะ
ค่ะ
ใส่คล้ายประชาชนป้ายสีประชาชนอยู่ตั้งนานแต่บทสุดท้ายเนี่ย ผมว่าคงตอนนั้นนายชุนดูฮวนก็คงจะแก่หามเหือกแล้วแต่ว่าต้องหมายความว่าถือไม้เท้าเข้าคุกอะ
ค่ะ
ทีแรกนะศาลศาลชั้นต้นลงโทษประหารชีวิตเลยนะ แต่ทีนี้มันก็สู้กันสามศาลละศาลธรรมดาเนี่ย พอพอถึงศาลฎีกาเนี่ยปรากฏว่าศาลฎีกาให้จำคุกตลอดชีวิต
อืม
นี่แหละผู้เผด็จการจำไว้ที่แรกก็จะคุณจะใส่คล้ายป้ายสีอะไรประชาชนไปเท่าไหร่แต่ว่าบทสุดท้ายแล้วผมไม่เห็นคุณหนีรอด จอมพลถนอมมีอิทธิพลมีอะไรมากมายสุดท้ายก็ไม่รอดนะ จอมพลสฤษดิ์ตายก็ถูกด่าประนามป่นปี้ ตัวเชื่อว่านายสุเทพเนี่ยมันจะรอดได้ไงคุณมานั่งใส่ความประชาชนอย่างนี้คุณไม่มีทางรอดหรอกจำไว้เถอะ
ค่ะ ก็ <coughs> มีความคิดเห็นเพิ่มเติมจากทางด้านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะ เพราะว่ามีการออกมาพูดเพื่อที่อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันหน้ามาคุยกัน แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของหลักการ ห้า ข้อเพื่อสร้างความปรองดองค่ะพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการยื่นจดหมายเปิดผนึกในการสร้างความปรองดองว่าการยื่นจดหมายดังกล่าวนี้ ต้องการให้ทุกฝ่ายยุติความขัดแย้ง แล้วก็หันมาร่วมมือในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้ยึดติดกับตัวบุคคล แต่ว่าควรที่จะดูนโยบายและหลักการมากกว่า ก็ได้มีการเสนอหลักการ ห้า ข้อเอาไว้ ได้แก่เรื่องของอธิปไตยเป็นของปวงชน เรื่องสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค การยึดหลักนิติธรรมและการเลือกตั้งค่ะ พร้อมกันนี้ยังให้ความเห็นว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้น ทั้งสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็พลเอกสนธินะคะ ก็รวมถึงกองทัพด้วยต่างพยายามที่จะเสนอข้อคิดต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเพื่อสร้างความปรองดอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจอย่างแท้จริง แล้วก็ดำเนินการตามหลัก ห้า ข้อดังที่กล่าวมาข้างต้น
คือพลเอกชวลิตท่านมีความ ปรารถนาดีอยู่เสมอแหละ คือผมตั้งแต่ วันนั้นที่ท่านออกมาบอกว่า ให้ เหมือนกับ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยนำออกมาใช้แล้วก็แก้ความปรองดองได้อะไรเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าท่านเป็นห่วงว่าบ้านเมืองจะ
ค่ะ
เกิด รบรากันหรือว่าความขัดแย้งที่มันรุนแรงยิ่งขึ้นนะเพราะว่า ไม่เห็น ใครลดราวาศอกนะ พูดไปก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ทางฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ไม่ยอมลดราวาศอกแม้แต่น้อยนะ คือจะ สถาบันพระปกเกล้าทำวิจัยออกมาแล้วก็จะไม่เอาจะล้มจะอะไรพลเอกสนธิก็คิดจะ กลับมาปลองดองก็จะไม่เอาทั้งสิ้นหมายความว่าเบี้ยวกันในทุกดอกทุกทุกกรณีที่พลเอกพลเอกชวลิตก็ท่านก็ออกมานะท่านก็
ค่ะ
แม่เป็นห่วงบ้านเมืองนะเพราะท่านเคยทำ หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำเร็จมาสมัยนั้นเป็นสงครามกลางเมืองนะครับ ผมเนี่ยอยู่ป่าสมัยนั้นนะเอออยู่ร่วมมือกับพวกร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ในการสู้รบกับ บ้านเมืองนะ
ค่ะ
ทางบ้านเมืองเราก็ ทหารตายเป็นเบื่อเหมือนกันนะรบกันเนี่ยมันก็สาดน้ำเข้าหากันนะมันก็เปียกด้วยกันนะแต่ทีนี้ฝ่ายคอมมิวนิสต์ซุ่มอยู่ในป่านี่ทหารเดินตามทางตามถนนยิงพักเดียว
ค่ะ
มันก็เหมือนกับไอ้สามวัดภาคใต้เราจะได้ข่าวแต่พวกทหารของเรานี่แหละเจ็บมั่งตายมั่งกันทุกวันเพราะฝ่ายฝ่ายก่อการร้ายบังอยู่
อา ค่ะ
ข้างหลังนี่ไม่รู้นี่ว่าว่าแอบอยู่ตรงไหนใช่ไหม ก็รบกันอยู่เนี่ยอย่าลืมว่านั่นมันตายกันจริงนะไม่ใช่ตายเล่นๆแบกปืนเดินป่ากันอยู่ แต่แล้วพอออกหกชวกทับสองสามบอกเอ้ยไม่เอาโทษเอาโพยแล้วเว้ยไม่ไหวฆ่ากันเองไม่ไหว สรุปแล้วกลับลงมาแล้วก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก็ อ้าว ก็สังคมก็เข้าสู่ความสงบบางทีรุ่น คุณฝันเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
เรียกเกิดไม่ทันหรือว่ายังเล็กๆอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้รับรู้ในในสภาพการเช่นนั้น
ค่ะ
ผมก็เห็นว่าพลเอกชวลิตนี่ท่านได้มีบทบาทในการทำให้ประเทศปลองดองมาเมื่อก่อนมันแตกแยกกันหนักนะไม่ใช่แตกแยกธรรมดานะ ชนบทนี่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะไม่รู้ใครยิงใครแหละ ทีนี้พอมาท่านเสนอนี้ผมนึกแล้วว่าถ้าพลเอกชวลิตเสนอนี่ทางฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ก็จะต้องมา พูดเสียดสีเยาะเย้ยอะไรต่ออะไรท่านไปตามแบบฉบับของเขาอ่ะ ก็ ก็ผมเนี่ยรู้สึกว่าคือท่านหวังดีแต่ว่า เมื่อในงานนี้มันมีพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วยนี่ผมว่ามันมันก็คงจะเอาท่านเป็น เรื่องตลกขบขันอะไรต่อไปอีกอย่างนั้นมันไม่เคยคิดหวังดีกับเขาเลย
ค่ะ
แต่ว่า ผมว่านะ ถึงแม้วันนี้ยังไม่เกิดแต่ขอให้ เราตั้งใจไปเถอะว่า ต้องพยายามที่จะทำยังไงให้สังคมเข้าสู่ความปลองดอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ไม่มีความยุติธรรมมันต้องมีความยุติธรรมนะคุณขวัญ จะให้ปลองดองได้ต้องยุติธรรม ต้องเปิดเผยข้อมูลความเป็นจริงทั้งหมดไม่ใช่มาคลุมเครืออยู่แบบนายสุเทพ ที่สาดใส่ยกเมฆกล่าวหา ตัวเองเป็นรัฐบาลแท้ๆตัวเองเป็นผู้มีอำนาจแท้ๆรัฐบาลเนี่ยนะคุณขวัญผมจะบอกให้นะสมมติว่าชาวบ้านเนี่ยไปแทงตายที่สี่แยกเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็ต้องใช้กลไกของรัฐบาลคือตำรวจนี่ต้องไปจับกุมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องไปจับกุมคนเอาออกมาว่ามันคดีเกิดขึ้นยังไง แล้วเพื่อที่จะทำให้คดีมันจบกันไปไอ้คนที่ไป ฆ่าเขาก็ต้องไปติดคุกเออ
ค่ะ
หรือว่าติดคุกชดใช้ค่าเสียหายก็ว่านไป ผมจึงบอกว่าแม้แต่คนทั่วไปไปแทงกันกลางสี่แยกรัฐบาลยังต้องไปรู้ต้องไปช่วย นะครับต้องจับผู้ร้ายได้นะ ไม่ใช่ว่า เกิดคนตายกลางสี่แยกราชประสงค์กลางสี่ถนนราชดำเนินต้องเป็นขนาดนี้นะ แล้วรัฐบาลชายชุดดำ ไหนอยู่ไหนไม่รู้ไปหมดแล้ว ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วมานั่งพูดอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่า แหมมัน โอ้ยประเทศชาติก็มันก็จึงไม่แปลกอะคราวแล้วก็เป็นรัฐบาลกันอยู่สองปีมันจึง ไม่ได้ทำอะไรให้กับประเทศชาติแม้แต่น้อยเลยนอกจาก เทียบสร้างความ ปนปี้ให้ต่อไปคือสร้างสร้างปัญหาใหม่ปัญหาใหม่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่รับผิดชอบอะไรเนี่ยมาวันนี้ก็ บอกไปมีค่ากัน คือว่าพูดแบบไม่รับผิดชอบทั้งสิ้น ผมจึงว่า ถ้าเมื่อไรเรื่องเรื่องนี้ ถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้จริงๆนะ เเรื่องมันจะ มันจะชัดเจนแหละครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเพราะว่า
ค่ะ
มันยังไม่ใช่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจริงๆ
อืม ค่ะก็ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ติดตามในเรื่องของการสร้างความปรองดองนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าทางฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะยื่นเสนอให้ทางพลเอกสนธิเนี่ยเพิกถอนรายงานการปรองดองนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะทางพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเนี่ยก็ยังยืนยันนะคะที่ยังจะคงไว้ในเรื่องของรายงานดังกล่าวค่ะให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคมาตุภูมิให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่หลายฝ่ายเรียกร้องนะคะให้พิจารณาในการเพิกถอนรายงานของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามวิถีทางและการศึกษาซึ่งเป็นวิชาการที่เราต้องเคารพโดยดำเนินการทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภาทั้งสิ้นซึ่งตนจะพยายามรักษาในสิ่งที่ถูกต้องส่วนที่มีความกังวลว่าอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่นั้นเห็นว่าเมื่อเป็นระบอบรัฐสภาและระบอบประชาธิปไตยก็ต้องเดินไปตามวิถีทางของมันโดยจะต้องพยายามรักษานิติรัฐตรงนี้เอาไว้ถึงจะประคองความเป็นประชาธิปไตยไปได้
อืม
ค่ะ
ก็ ตอนนี้นะครับก็มีการเคลื่อนไหวที่จะให้ ถอนรายงานปลองดองที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ทำขึ้นแล้วกรรมาธิการปลองดองนำมาเพื่อจะให้เสนอต่อสภานี่จะให้ถอนออก
ค่ะ
เอ้ผมอยากถามถอนออกแล้วมันแล้วทำอะไรต่อไปคือหมายความไม่มีการปลองดองใช่ไหม แต่พลเอกสนธิท่านยืนยันนะว่าท่านไม่ถอน
ค่ะ
แต่ว่า ผมตามข่าวเมื่อเช้านี่ฟังดูเนี่ยทางสถาบันพระปกเกล้าเองเนี่ย เขาทำท่าจะถอนของเขาแล้วเขาจะไม่เอาไปใช้
อืม
ก็
ค่ะ
ก็เอาสิถ้าคิดว่า ปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมีใครคิดที่จะให้บ้านเมืองเกิดการปลองดองแล้วก็ให้มีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันไปเรื่อยๆก็ มันก็เกิดผลเองเลยครับ
อย่างนี้ดีไหมคะเดี๋ยวเราคงค้างประเด็นนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในช่วงเบรกหน้านะคะแต่ตอนนี้ค่ะให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
เอา เอาเอา
เดินทางไกลไปด้วยกัน พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมคน Thai พร้อมก้าวไป สู้ศึกอย่างคึกคะนอง สู้ศึกอย่างคึกคะนอง